ข้อ 4 นะคะ จากสมการที่ให้มาก็คือ 5H2O2 บวก 2KMnO4 บวกกับ 3H2SO4 ก็จะได้ 5O2 บวก 2MnSO4 บวก K2SO4 บวก 8H2O ค่ะ ซึ่งจากสมการข้างต้นนี้นะคะ ถ้าใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 10.88 กรัม ทำปฏิกิริยากับ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเข้มข้น 0.8 โมลต่อ ลูกบาศก์เดซิเมตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร พบว่ามีออกซิเจนเกิดขึ้น 896 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ STP จงหาว่าสารละลาย H2O2 มีความเข้มข้นร้อยละเท่าไรโดยมวล ก็มี choice ให้เลือก 3 choice นะคะ ก็จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า ที่ STP นะคะ ถ้าเกิดว่า แก๊ส 22,400 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีค่าเท่ากับ 1 โมล เพราะฉะนั้นจากโจทย์ของเรา นี่นะคะ พบว่าที่ STP เนี่ยมีออกซิเจนอยู่ 896 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นมันก็จะคิดเป็น ก็เอา 22400 ลูกบาศก์เซนติเมตรมาหาร เราก็จะรู้ว่าที่ STP ของเราเนี่ยเกิดแก๊สออกซิเจนขึ้น 0.04 โมล ค่ะ ซึ่งจากโจทย์ของเรานี้นะคะ จากโจทย์ของเรานี้ เราก็สามารถทราบได้ว่า ออกซิเจนกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย มันใช้อัตราส่วน 2 ต่อ 5 เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดว่าเรามี KMnO4 ต่อออกซิเจนของเรา ในอัตราส่วนอันนี้ 2 ออกซิเจน 5 เพราะฉะนั้นถ้าเรามีออกซิเจน 0.04 เราก็จะรู้ว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย มีค่าเท่ากับ 0.016 นะคะก็คือเกิดจากการเอา 5 มาหารอันนี้แล้วก็คูณด้วย 2 ตัวนี้ ก็จะเท่าได้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเท่ากับ 0.016 ถ้าลองเขียนให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้ว่า 2 KMnO4 ส่วนด้วย นะคะเราก็จะรู้ว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย2ออกซิเจน5ถ้าออกซิเจน 0.04 โมล อันนี้เป็น x โมล เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ 0.016 โมล โอเคนะคะ แล้วคราวนี้เราลองดูจากโจทย์ของเรา เขาบอกว่าทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเข้มข้น 0.8 โมลาร์จำนวนปริมาณ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น จากโจทย์นะคะ บอกว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต 0.8 โมลาร์ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าเป็นกี่โมล ก็จะได้ 0.8 ส่วน 1,000 คูณ 100 ก็จะเท่ากับ 0.08 โมล นะคะ เท่ากับ 0.08 โมล ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราต้องการโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแค่ 0.016 โมลที่มาทำปฏิกิริยาเท่านั้น แต่ว่า เขาให้มาตั้ง 0.08 แสดงว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต มี มาก เกินพอ ดังนั้น H2O2 ก็จะเป็น ตัวกำหนด ปฏิกิริยา เราก็จะได้ว่า H2O2 เป็นตัวกำหนดปฏิกิริยา เพราะฉะนั้น ปริมาณหรือว่าจำนวน ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีอยู่ ในสารของเราเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวบอกได้เลยว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ เพราะว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะต้องถูกใช้ให้หมดไป นะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เรารู้ว่าเราใช้ออกซิเจนเท่าไหร่นะคะ นี่ใช้ออกซิเจนไป 0.04 โมล แล้วก็เอามาเทียบว่าถ้าใช้ออกซิเจน 0.04 โมลเนี่ย เราจะต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เท่าไหร่ ก็ จากสมการที่เขาให้มา เราก็จะเห็นว่า ไฮโดรเจน เปอร์ออกไซด์กับออกซิเจนเนี่ยมันเป็นอัตราส่วน 5 ต่อ 5 หรือว่า 1 ต่อ 1 เท่ากัน ก็ลองมาเขียนนะคะ ก็จะได้ว่า 5 ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับ 5 ออกซิเจน เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดกันไป เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ต่อออกซิเจน ถ้าใช้ออกซิเจน 0.04 โมล ก็ต้องใช้ออกซิเจนเปอร์ออกไซด์ 0.04 โมลด้วย ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ในสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 10.88 กรัม มี ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จริงๆเนี่ย 0.04 โมล ซึ่ง 0.04 โมลนะคะ ก็จะคิดเป็น 04 โมล ก็ต้องคูณกับมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลตัวนี้เท่ากับ ออกซิเจน 2 ตัว ก็จะได้ 16 2 32 บวกกับไฮโดรเจน 2 ตัวอีก 2 เท่ากับ 34 อันนี้ตัวนี้คือมวลโมเลกุล เพราะฉะนั้นเราจะมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ 0.04 คูณกับ 34 เท่ากับ 1.36 กรัม ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ในสารละลาย 10.88 กรัม มีตัวสารจริงๆเนี่ย 1.36 กรัม เพราะฉะนั้นถ้าในสารละลาย 100 กรัม จะมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่เท่ากับ 1.36 ส่วนด้วย 10.88 คูณ 100 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 12.5% อันนี้ก็คือจะเป็นโดยมวลต่อมวลแล้วนะคะ เราก็มาดู choice ของเรา ก็ตอบข้อ 3 12.5 ค่ะจากโจทย์ข้อนี้ เรามาลองดูโจทย์นะคะ ก็จะได้ว่า มีสมการให้มาเรียบร้อยแล้ว ให้มาว่าใช้สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย 10.88 กรัม ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตก็ให้ความเข้มข้นให้ปริมาณมา แล้วก็บอกว่าเกิดออกซิเจนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเท่าไหร่ คราวนี้เขาก็ถามว่าไฮโดรเจนสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เรานำมาใช้เนี่ยมันมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่โดยมวล ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่า ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มันมีในสารละลายเนี่ยมันใช้หมดพอดีไหม เราจะได้นำมาคิดความเข้มข้นได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เทียบที่โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตก่อนว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่เขาให้มาเนี่ยให้มากี่โมล ก็ใช้เอาความเข้มข้นคูณกับ ปริมาตรส่วนด้วย 1,000 ก็จะได้มาว่าเขาใช้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย เขาให้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมาทั้งหมด 0.08 โมล ซึ่ง นี่นะคะก็คือให้มาทั้งหมด 0.08 โมล ซึ่งเมื่อเรานำมาใช้ในโจทย์ข้อนี้จริงๆ ใช้ในปฏิกิริยาจริงๆ เนี่ย เราใช้แค่ 0.016 โมล เมื่อเทียบกับออกซิเจนที่เกิดขึ้น เราก็เลยรู้ว่าไอตัว โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่ให้มาเนี่ยให้มามากเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีอยู่จนหมด แล้วก็นี่แหละได้วิธีการคิดความเข้มข้นแล้ว หลังจากนั้นเราก็ดู การคำนวณออกซิเจนนะคะว่าออกซิเจน 896 ลูกบาศก์เซนเนี่ยจะเท่ากับ 0.04 โมล เพราะฉะนั้นพอเรานำมา คิดเทียบกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็คือจากโจทย์เราก็จะได้แล้วว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 5 ใช้ออกซิเจน 5 เพราะฉะนั้นถ้าใช้ออกซิเจน 0.4 0.04 ก็ต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 0.04 โมล เช่นเดียวกัน แล้วก็มาเทียบว่า 0.04 โมลเนี่ยหาดูว่ามันเท่ากับกี่กรัม แล้วก็ดูว่าในสารละลาย 10.88 กรัม มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ 1.36 กรัม ใน 100 กรัม มีอยู่กี่กรัม แล้วก็คิดได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ นะคะ